สำนักงานเขตบางพลัด วัดทอง และคณะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขตบางพลัด กับบริษัทเวสต์บายเดลิเวอรี่จำกัด และคณะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาเขตลาดกระบัง ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ในการจัดการขยะมูลฝอยต้นทางจากแหล่งกำเนิด โดยมี วัดทอง และคณะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขตบางพลัด อันได้แก่ พระมหาสวัสดิ์เกศรเมธี เจ้าอาวาสวัดทอง พระครูธรรมอานนท์กันตวิโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดทอง ดรวรพลอิทธิคเนศร คณะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขตบางพลัด ส่วนของบริษัทเวสต์บายเดลิเวอรี่จำกัดได้แก่ ดรอิทธิกรศรีจันบาล ประธานกรรมการบริหาร บริษัทเวสต์บายเดลิเวอรี่จำกัด และหัวหน้าคณะด้านสิ่งแวดล้อมและพื้นที่สีเขียว คณะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขตลาดกระบัง คุณบุญเสกพันอุดม รองประธานกรรมการบริหาร คุณยุวดีบุญเปลี่ยม ผู้อำนวยการอาวุโสการตลาดและประสานงานภาครัฐเอกชน และเลขาธิการขับเคลื่อน การมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาเขตลาดกระบัง คุณบุญช่วยชมโลก ผู้จัดการโรงงาน ประธานที่ปรึกษาคณะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขตบางพลัดได้แก่ นางสาวมานิตารุจสิริ ผู้อำนวยการเขตบางพลัด นางสาวสลินทิพย์ฝอยทับทิม หัวหน้าฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะ โดยพระครูธรรมอานนท์กันตวิโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดทอง ได้กล่าวถึงความเป็นมาของโครงการและวัตถุประสงค์ในการร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง
จริงๆวันนี้ก็เป็นวันที่ เราน่าจะเป็น วันรวมใจ ที่จะทำพันธสัญญาอะไรบางอย่างให้กับ โลกและชีวิตไปด้วยกันนะ งั้นคำว่าสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องของใครคนใครคนใดคนหนึ่งนะ อากาศที่เราหายใจ น้ำที่เราใช้แผ่นดินที่เราอยู่ พื้นแผ่นดินนี้คงไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ที่จะต้องปัดภาระความรับผิดชอบไปให้ ใครคนใดคนหนึ่งต้องดูแล หรือแม้กระทั่ง สิ่งแวดล้อมต่างๆนี้ บาง เราก็คงไม่ใช่ว่าเราจะมีสิทธิ์ที่จะต้องทำร้ายหรือทำลาย ดังนั้นการดูแลสิ่งแวดล้อมจึงเป็นส่วนสำคัญของทุกชีวิตและทุกคนนะ งั้นอาตมาอาตมาภาพเนี่ยภายใต้การวิสัยทัศน์ของพระอาจารย์เจ้าวาดนะ เล็งเห็นถึง นิยามของโลกและชีวิตหรือพุทธธรรม การมีชีวิตอยู่ร่วมกันนะมันไม่ใช่แค่ภายในวัดแล้วก็เนื้อหนังมังสาของมนุษย์เท่านั้น แต่โลกและชีวิตมันเป็นทุกสิ่งที่ประกอบร่วมกัน พระอาจารย์เจ้าวาดเลยให้ความสำคัญ ในการที่จะดูแล พื้นที่ของตัวเองให้เป็นแบบอย่าง วัดจึงเป็นศาสนสถานที่เป็นที่พึ่ง เป็น แบบอย่าง ไม่ว่าจะเป็นที่พึ่งทางด้านจิตใจ หรือแม้กระทั่งที่พึ่งของสังคม ดังนั้นจุดเริ่มต้นในการพัฒนา การจัดการขยะเนี่ยจึงเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา ให้กับพระภิกษุสามเณร ไม่งั้นวัดจะผลิตขยะอย่างมหาศาล นะทราบมาว่ามาแอบไปดูข้อมูลหลังบ้านนะว่ากทมเนี่ยต้องใช้งบประมาณ ในการจัดการขยะเนี่ย วันละยี่สิบล้านนะ แต่มาข้อมูลนี้ได้มาจาก Waste By เลยต้องมาลงข้อ อะไรเขาเรียกอะไรว่าต้องลง MOU ร่วมกันเพราะข้อมูลหลายอย่างเลยมาจาก Waste by Delivery ดังนั้นมาจาก เขตบางพลัดด้วยนะ ดังนั้นสิ่งนี้จึงเป็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจที่ทางพระอาจารย์เจ้าวาดได้ตระหนักรู้แล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการสนับสนุนโครงการนี้ให้เกิดขึ้น นะเพื่อที่เราจะได้ฝึก ทั้งพระภิกษุสามเณร และก็ญาติโยมในวัด เราไม่ได้ไปรณรงค์ให้กับญาติโยมว่าญาติโยมแยกขยะนะญาติโยมแยกขยะแต่วัดไม่แยกนี่ก็ ไม่เกิดประโยชน์นะโยม นะ เดี๋ยวนี้ พระเณรล้างถุงพลาสติกตากกันเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจากงานเดี๋ยวโยมเดินไปดูตากกันเรียบร้อยอะไรต่างๆ กลายเป็นว่าวัดจึงเป็นแบบอย่างให้กับชาวบ้านโดยพฤติกรรมที่วัดได้ทำให้ดู เดินผ่านไปบางบางบ้านเดี๋ยวนี้เริ่มล้างถุงขยะตากเองแล้ว เริ่มเขย่าถุงขยะตากเริ่มเอ่อถุงพลาสติกตากเริ่มลดการใช้ เริ่มเห็นว่าโอ้จะทิ้งแต่ก่อนเป็น single use plastic เนี่ยต้องทิ้งเลยเห็นว่าวัดต้องล้างกลับมาใส่ใจมาล้างเองซึ่งจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้า วัดทำคนเดียว แต่วัดร่วมแรงได้รับการสนับสนุนร่วมแรงร่วมใจจาก คณะขับเคลื่อนเขต การมีส่วนร่วมเขตบางพลัด สำนักงานเขตบางพลัดรวมถึงบริษัทเวสบายเป็นเหมือนใจเล็กๆละอองของความดีงามที่เราค่อยๆรวมตัวกัน แล้วก็กระจายความดีงามเหล่านี้ให้ออกไปได้มากที่สุดเท่าที่กำลังเราจะทำได้อย่างทีละเล็กทีละน้อย เพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่ไม่เกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยแต่เรากำลังจะรวมร่วมแรงร่วมใจกันทำทีละเล็กทีละน้อยจนกลายเป็นสิ่งดีงามที่ปกคลุมให้กับทั่ว ทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครรวมถึง ในต่างจังหวัดและขยายไปสู่นานาประเทศต่อๆไปก็ต้องขออนุโมทนา
ดร.อิทธิกร ศรีจันบาล ประธานกรรมการบริหาร และหัวหน้าคณะด้านสิ่งแวดล้อมพื้นที่สีเขียว คณะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขตลาดกระบัง ได้กล่าวถึงการรับร่วมลงบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้
เรามองว่าการจัดการขยะเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ วันนี้เราทราบกันทุกๆสื่อแม้ทั้งตัวเราเองก็ได้รับผลกระทบของ ขยะนะครับ ซึ่งมาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี อากาศร้อนมลพิษที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับ มลภาวะหรือการเปลี่ยนแปลงของทรัพยากรธรรมชาติซึ่ง อากาศหรือเหตุการณ์เหล่านี้เองเนี่ยเริ่มต้นมาจากทรัพยากรที่เปลี่ยนไปแต่ทรัพยากรเหล่านั้นวันนี้มันกลายมาเป็นขยะซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้เป็นความร่วมมือที่สำคัญยิ่งนะครับซึ่งก็เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐนะครับภาคศาสนา ภาคเอกชนภาคประชาชนที่เราจะร่วมมือกันนะครับผลักดันการจัดการขยะต้นทางให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือว่าช่วยกันลดปริมาณขยะของกรุงเทพมหานครและสำคัญที่สุดส่งต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีอย่างนี้ครับให้ลูกหลานเราในอนาคตข้างหน้า Waste by Delivery เองนะครับเกิดขึ้นจากปัญหาของกรุงเทพมหานครจากสำนักงานเขตลาดกระบังที่ได้มีโอกาสได้เข้า มาปรึกษาร่วมหารือกันว่ากรุงเทพมหานครวันนี้ปัญหาขยะเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เรามองว่าการจัดการการจัดการโครงสร้าง ธุรกิจทางสังคมหรือโครงสร้างทางสังคมของประเทศไทยเนี่ยปัญหาขยะก็เป็นเรื่องที่ต้องตระหนักและให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เขตลาดกระบังเองนะครับเป็นเขตที่มีขยะมากเป็นอันดับห้าของกรุงเทพมหานครหรือว่า top five นะครับอันดับหนึ่งคือเขตจตุจักรนะครับทีนี้ท่านทางท่านผู้อำนวยการเขต ท่านชัชยาคำจันทร์ซึ่งท่านที่ผ่านมานะครับท่านก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการขยะเป็นห่วงพี่น้องประชาชนว่าเอ๊ะ ฝนกำลังจะมาแล้วท่านก็เป็นห่วงมองอนาคตข้างหน้าว่าเมื่อไหร่ฝนตกมาเขตลาดกระบังต้องเกิดน้ำท่วมทันที ท่านก็เลยมาปรึกษากันแล้วก็ได้มอบหมายให้ทาง คุณยุวดีบุญเปี่ยมซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายรักษาอยู่ในสมัยนั้นนะครับมาปรึกษากับทาง Waste by Delivery ว่า Waste by เนี่ยจะมีส่วนช่วยในการ ร่วมมือพัฒนาเขตยังไงหรือช่วยรับผิดชอบในปัญหาขยะได้ยังไงว่าเราบอกว่าคือ Waste by เนี่ยเราเป็นธุรกิจประชาสังคมเพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นหน้าที่ที่เราต้องช่วยทำด้วยความเต็มใจนะครับก็เลยทำเป็นโครงการมองเราก็ปรึกษากันว่าเอ๊ะ วันนี้เองปัญหาขยะ pain point คืออะไรนะครับกรุงเทพมหานครเนี่ย พี่ๆหลายท่านนะครับมีความเข้าใจเรื่องการจัดการขยะอยู่แล้วนะครับมีความรู้เรื่องการจัดการขยะเนื่องจากว่าคนกรุงเทพคือคนรุ่นใหม่คนทันสมัยคนที่มีความรู้ คนที่สนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมแต่ว่า เราไม่มีเวลาครับคนกรุงเทพส่วนใหญ่ไม่มีเวลาไม่สะดวกนะครับที่จะเอาขยะใส่ท้ายรถไปเข้าสู่กระบวนการจัดการหรือไปส่งยังร้านรับซื้อของเก่าที่เป็นต้นทางในการช่วยลดปัญหาขยะคือไม่มีเวลาที่จะไปไม่สะดวกทางสำนักงานเขตกับทาง Waste by ก็เลยปรึกษากันว่าถ้าอย่างนี้เราต้องทำเป็นโครงการขึ้นมาเราเรียกว่า Waste by Delivery แล้วก็ได้รับการคัดเลือกและรับรางวัลจากสำนักงานเขตลาดกระบังให้เป็นนวัตกรรมใหม่ของการจัดการขยะต้นทาง หลักการง่ายๆเลยครับวันนี้ เมื่อพี่น้องประชาชนมีขยะอยู่ที่บ้านแต่เขาไม่สะดวกแต่ถ้าเราอยากลดปัญหาขยะต้องมีคนคนหนึ่งครับ ที่มีความเสียสละมีความตั้งใจจริงอยากจะช่วยลดปริมาณขยะนะครับ Waste by ก็เลยเข้ามาขออาสา กับกรุงเทพมหานครว่า Waste by Delivery เองเนี่ยขออาสานะครับที่จะมาร่วมแก้ปัญหากับกรุงเทพมหานครโดยทำโครงการ Waste by Delivery รถรับซื้อขยะถึงบ้าน หน้าที่ง่ายๆเลยครับขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนทุกบ้านนะครับคัดแยกขยะจากในบ้านออกมาแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลาเอาขยะมาขายที่ร้านนะครับ เดอะ Waste By เนี่ย จะเข้าไปรับถึงหน้าบ้านเพียงแต่ว่า ติดต่อผ่านแอปพลิเคชันเราเข้ามาเรามีการนัดจัดคิวให้ผมมีโอกาสได้ทำโครงการในเรื่องสิ่งแวดล้อมมาถึงวันนี้ ยี่สิบหก ปีที่อยู่ในธุรกิจรีไซเคิลแล้วก็มีโอกาสได้มีส่วนร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคชุมชน ภาคศาสนาในหลายๆโครงการนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เลยเอาข้อมูลอันนี้มาทำวิเคราะห์มาทำการวิจัยว่าเหตุผลอะไรที่โครงการเหล่านี้ไม่ยั่งยืน เนื่องจากผมทำมา ยี่สิบหก ปีแล้วเนี่ยเราเห็นว่าหลายๆโครงการที่เราเริ่มทำมาด้วยความตั้งใจกับหลายๆภาคส่วนแต่ว่ามาเดินมาถึงระยะหนึ่งก็มีอันต้องล้มหายไปเกิดอะไรขึ้นเราก็มองว่าเออจากที่เรามาสรุปปัญหา pain point ต่างๆแล้วเราก็รู้ว่าอ๋อปัญหาคือความไม่สะดวกครับ คือความไม่สะดวกของพี่น้องประชาชนนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อเรารู้ปัญหาแล้วเราก็แก้ปัญหาให้ตรงจุดนะครับ Waste by Delivery ก็เลยมองว่าทำยังไงก็ได้ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความสะดวกสบายในการจัดการขยะและให้ความร่วมมือกันวันนี้กรุงเทพมหานครมีนโยบายไม่เทรวมโดยท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยหน่วยงานภาครัฐของกรุงเทพมหานครให้ความสำคัญการจัดการขยะต้นทางแต่ว่าเมื่อพี่น้องประชาชนคัดแยกเสร็จแล้ว ไม่รู้จะไปยังไงต่อวันนี้พอเรามี Waste by Delivery ขึ้นมาก็มา plug in กรุงเทพมหานครเนื่องจากเมื่อพี่น้องประชาชนคัดแยกเสร็จแล้ว Waste by ก็ไปให้บริการรับซื้อขยะถึงหน้าบ้านสบายๆและโดยการสร้างแรงจูงใจ ทำไมถึงบอกว่าต้องมีการสร้างแรงจูงใจ Waste by Delivery เองนะครับเราวันนี้เองจับมือกับกรุงเทพมหานครในทั้งห้าสิบเขตนะครับในหลายๆชุมชนหลายๆองค์กรทั้งองค์กร ขนาดเล็กขนาดใหญ่ผู้ประกอบการร้านค้าโรงแรมมหาวิทยาลัยโรงเรียนต่างๆแม้ทั้งทางวัดนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเราก็พยายามเดินไปไปขอความร่วมมือจับมือกับทุกภาคส่วนในการที่ช่วยกันคัดแยกขยะต้นทางเพื่อนำขยะเหล่านั้นเข้าสู่การจัดการอย่างถูกต้องถูกวิธีเรามองว่า ขยะเนี่ยที่เราทุกคนเรียกว่าขยะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ขยะครับมันคือทรัพยากรที่วางอยู่ผิดที่เท่านั้นเองอย่างวันนี้เองเนี่ยเรามาที่วัดทองนะครับเมื่อกี้พระอาจารย์ธรรมอานนท์ท่านได้เทศนาธรรมเป็นเรื่องที่ดีมากผมก็เลยสรุปเป็นสั้นๆว่า เมื่อไหร่ธรรมะเป็นอมตะขยะก็เป็นทองครับ ธรรมะเป็นอมตะขยะก็เป็นทองคำนี้จะอยู่คู่โลกไปตลอดชั่วกาลนานนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเมื่อเรามีความเข้าใจอย่างนี้แล้วเราแค่หาวิธีจัดการ กิจกรรมที่เรากำลังทำอยู่ณวันนี้ที่ที่วัดทองนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาและเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยหน้าหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับเป็นความร่วมมือกันระหว่างภาคราชการภาค ศาสนาภาคเอกชนภาคประชาชนชุมชนที่เราจะร่วมกันขับเคลื่อนและผลักดันการจัดการขยะไปสู่การ การจัดการขยะที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับเพื่อส่งต่ออนาคตที่ลูกหลานเราในอนาคตข้างหน้า วันนี้เองนะครับในนามของ Waste by Delivery ต้องขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมกันเป็นสักขีพยานในพิธีลงนาม MOU ความร่วมมือการจัดการขยะต้นทางของกรุงเทพมหานครแล้ว Waste by Delivery เราให้คำคำมั่นสัญญาว่าเราจะร่วมมือกันผลักดันการจัดการขยะในทุกมิติ เพื่อทำให้กรุงเทพเราเนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองที่สะอาด เป็นเมืองที่คนทั้งโลกใบนี้มาเที่ยวที่กรุงเทพมหานครแล้วเกิดความรู้สึกชื่นชม ในเรื่องของมลพิษก็ดี อากาศก็ดีนะครับ สิ่งเหล่านี้จะตอกย้ำกลับไปถึงประเทศของเขาว่ามากรุงเทพมหานครแล้วกรุงเทพเป็นเมืองที่สะอาดที่สุดในโลก เป็นเมืองที่มีการจัดการขยะ เป็นความร่วมมือร่วมแรงกันจากทุกภาคส่วนให้เป็นการตระหนักรู้ของสังคมไทยและสังคมโลก ดังโลโก้ของ Waste by Delivery ที่เราเห็นนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการจับมือ วันนี้เอง Waste by Delivery ขออนุญาตเดินไปจับมือกับทุกๆคน ทั้งสังคมไทยและสังคมโลก เพื่อร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
การตกลงบันทึกข้อตกลงร่วมกันทั้งสี่ฝ่ายได้อ่านและเข้าใจตลอดแล้วจึงลงลายมือชื่อเป็นสำคัญต่อหน้าพยานและร่วมถ่ายรูปพร้อมกันกับสักขีพยานและผู้มีเกียรติบริษัท Waste by Delivery จำกัดพร้อมเดินหน้าสร้างความร่วมมือและส่งเสริมความรู้เรื่องของการจัดการขยะเพื่อให้เกิดสภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีสร้างประโยชน์จากขยะให้เกิดใหม่เพิ่มรายได้อีกหนึ่งทางให้กับประชาชนคิดขายขยะคิดถึง Waste by Delivery รถรับซื้อขยะถึงบ้าน